ต้องเจี๊ยม,มูก่อนอืมฟังแต่เสียงสวอนๆน้ำกันเป็ดเด็ดใจทุกทายนาะป่าสบาย,บายดีด วันนี้ว่าโฟกัสสองเอสซีเอสซีแฟมิลี่เนาะหรือจะเป็นส่วนปลาผ่ากินเนาะวันนี้ยวจะพามากินตามหมุงพผ็ดๆเ,เลยเก็บเก็บหมูพักเต็มเต็มเนาะเบิงืงพี่น้องเบิืงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเขาของนำสร <laughs> สุสว่วนส่วๆเด้มวันนี้โอเคมามามาเริ่มเด้อโอ้ลองเก็บหมูก่อนอืมฟังแต่เสียง bằng vi lòng toàn bằng phết Ừ. Tôi nhỏ ra. Ừ. Cái thỏ lắm. Cổ khó tôi chứ mua. มาเริ่มมาเริ่มทางฝากอีสานเดอ้อสวอนๆน้ำกัน<ฮ>เป็เดใหญ่ๆัองเสียเเก็ิมมูยหน่อย ตนสดนำปลาเลยสื่นใจงานผลแบบนี้เนาะอยากได้ํำสม

ขาเดือกีขาหนองขาขาไงเพน่งนนองน่องไกขาคือขอบขอบขอบเ ต้องเป็ดพี่น้อะผ้าของเป็ดบุ๋งเนาะกรอบ ตาพันไงเราบ่างคาตำจำสมหรือำรํำผิดกันนี่ะ จะพรีกร้ายกันของคุงไก่ก็กรอบกินได้หลายเป็นว่าตากโควิดเก็ดเผ็ดเผ็ด เมื่อหนาเจอเห็ุคลิปสล้องหลอยซับเนาะใครอยากให้กินยังกะคอมเมนต์บอกไกเด้ยเอฟสีบอกว่าอยากเห็นกินปลาแซลมอนตัวหนาหอดพ่านซับจานใหญ่เลยจานใหญ่เลยเป็นโตเป็นเป็นเลยโมแม่เนาะตัวแซ่แข็งมากเนาะตัวเป็นเป็นมาห่วหอด đối mang FC Mạng tuần sơ bắp của mình ai đó khỏi men bao thảo đâu su nhỏ đất. bấm phân khuôn, khuôn mượn bưng lại cái híu nó, cái nên mà vẫn kiếp Xăng xăng khai phốn túc chứ nó Như 3-4 lắm Phốn nó, phải rác cả nhà bày cả nhà hạ ngân cả nhà năng kinh cho thóc quỳ ừ, cái thang đáy chơi từ từ học xóa xóa đấy bình an, xóa man effect luôn chắc nha kinh tế tầm bên phải ta gấp nó à, cay thoảng ra rút rút là à, kín nắp đó phiên sao thay không như phẳng lạo thì Trang sĩ Ok nó Đấy, sẽ có tờ còn Ủa vai Ủa vai không? Thấy đọc Thêm thứ ปาอขอไดายเด้อพี่น้องเด้อโอกาสน,นะอยากหเหน็นเอากินยังคอมเมนต์ใต้คลิปอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้